ฟ้ามืดดำ เสียงคำประนาม คือความเจ็บช้ำเมฆดำปกเข้ามาคลุม สิ้นแสงสว่าง มองทางมืด สับสน คนชื่อลุงพล ตกเป็นจำเลยสังคม เสียงเพลงแว่วมา ความจริงในใจ น้ำตาตกใน เพราะใจลุงแตกสลาย สังคมมืดมน ลุงพลทุกคนกล่าวหา ไรธรรมเมตตา มองหาความยุติธรรม สวรรค์เบื้องบน ช่วยดลให้พ้นโทษทัน อาญาสวรรค์ ช่วยนำความยุติธรรม บาปกรรมดีชั่ว อยู่ที่ผลตัวกระทำ ท้องฟ้ามืดดำไม่นานก็คง
ไม่นานก็คงจางหา
จางหาย
ย
คงมีสักวัน ฟ้างามสดใส เอาความอับอาย ไปจากผู้ชายคนนี้ ไม่ได้ทำผิด มีแต่ความคิดหวังดี ลุงพลคนนี้ นั้นมี
นั้นมีแต่ความจริงใจ
แต่ความจริงใจ สวรรค์เบื้องบน ช่วยดลให้พ้นโทษทัน
อาญาสวรรค์
อาญาสวรรค์ ช่วยนำความยุติธรรม บาปกรรมดีชั่ว อยู่ที่ผลตัวกระทำ ท้องฟ้ามืดดำไม่นานก็คง
ไม่นานก็คงจางหาย
จางหา ย คงมีสักวัน ฟ้างามสดใส เอาความอับอาย ไปจากผู้ชายคนนี้ ไม่ได้ทำผิด มีแต่ความคิดหวังด ลุงพลคนนี้
นั้นมีแต่ความจริงใจ
นั้นมี แต่ความจริงใจ ชัยพลคนนี้ นั้นมีแต่ความจริงใจ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ เนาะ ต้นคลิปคุณนกก็ เชิญชวนพลัง เอฟ ซี ของคุณนกนะคะ และพลัง เอฟ ซี ของ ป้าแตนชาแนลนะคะ หรือ เรียกอีกอย่างนั่นก็คือคุณนายแปลงผักของเรานั่นเองนะคะ ก็ได้ฟังเพลงนะคะ เพลงนะคะไพเราะมากๆเลยค่ะ ฟังแล้วซึ้งเศร้า บางท่านฟังแล้วน้ำตาซึมนะคะ บางท่านฟังแล้วน้ำตาไหลออกโดยไม่รู้ตัวนะคะ เพราะเพลงนี้ร้องได้ไพเราะและ กัดกินความรู้สึกของทุกๆท่านนะคะ ที่ได้มาฟังบทเพลงนี้นะคะ ซึ่งชื่อเพลง ลุงพลรำพันนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ความรู้สึกของ ผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ของบุรุษท่านหนึ่งนะคะ ได้กลั่นกรองออกมาในเนื้อเพลงนะคะ มันเป็นเพลงที่ โอ้โห ฟังแล้วเนาะ เศร้าสะเทือนใจ ที่ บุรุษท่านหนึ่ง ผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ต้องเจอกับมรสุมชีวิตนะคะ ซึ่งเจอกับ ความเสียดสีนะคะ ทางด้านสังคมนะคะ ผู้คนที่ เฝ้าติดตามกับเรื่องราวนี้นะคะ บางท่านนะคะ ก็เข้าใจ บางท่านก็ไม่เข้าใจนะคะ ก็ลุมกระหน่ำซ้ำเติมนะคะ ซึ่งบทเพลงนี้นะคะ ก็ได้บรรยายความรู้สึกของ ผู้ชายคนหนึ่งนะคะ บุรุษท่านหนึ่งนะคะ นั่นก็คือนายช่างของพวกเรานะคะ นายช่างของพลัง เอฟ ซี นะคะ พลัง เอฟ ซี ทั้งของคุณนกและของป้าแตนชาแนลนะคะ ที่ได้ฟังบทเพลงนี้แล้ว ก็รู้สึก สะเทือนใจเนาะเนาะ ก็มีความรู้สึกเห็นใจเข้าใจ เพราะพวกเราคือเมืองพุทธนะคะ เรามีศาสนาประจำใจ เรามีศีลธรรมคุณธรรมประจำใจอยู่แล้วนะคะ ซึ่ง แน่นอนนะคะ เราต้องมีจิตใต้สำนึกถึงความรู้สึกนะคะ สงสารเห็นใจเข้าใจต่อครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะคะ ที่เจอกับมรสุมชีวิตมาตลอด สาม ปีเต็มนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะ นอกจากจะได้ผลกระทบทางด้านครอบครัวทางด้านจิตใจแล้วนะคะ แล้วครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะคะ ก็มี ลูกนะคะ ซึ่ง เริ่มเติบโตขึ้นมานะคะ เริ่มเติบโตขึ้นมาจากเด็กนะคะ ถ้าอยู่ในวัยเด็ก เขาจะไม่รับรู้นะคะ ถึงผลกระทบนี้นะคะ แต่ตอนนี้เขาเริ่มโตเป็นวัยรุ่นขึ้นมานะคะ วัยรุ่นนะคะ เริ่มเล่นอินเทอร์เน็ตนะคะ เล่นเล่นไวฟรี เริ่มเข้าสู่สังคมเพื่อนฝูง เริ่มรับรู้ถึงปัญหาภายในครอบครัว แล้วเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรคะ ในเมื่อ แรงกัดกดกดดันจากรอบทิศทางจากสังคมนะคะ ที่ตาหน้าแล้วมองผู้ปกครองของเขาไปในมุมลบๆแล้วนะคะ เนาะทุกๆท่านก็ย่อมที่จะเห็นใจนะคะ ยิ่งมาฟังบทเพลงนี้แล้วเนาะโอ้ฟังแล้วน้ำตาซึมขนาดคุณนกนะคะ เป็นคนที่ว่าจิตใจแข็งแกร่งแล้วนะคะ คุณนกนะเจอมรสุมมาเยอะนะคะ ตั้งแต่มาใช้ชีวิตอยู่ใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยก็เจอมรสุมชีวิตเกี่ยวกับครอบครัว คุณนกไม่เคยประสบผลสำเร็จในด้านครอบครัวในด้านความรักนะคะ กับผู้ชายไทยนะคะ ซึ่งเป็นคุณพ่อของลูกชายนะคะ คุณนกก็ประสบผลสำเร็จประสบความล้มเหลวต่อครอบครัวนะคะ เมื่อมีครอบครัวใหม่นะคะ กับผู้ชายชาวสวีเดนนะคะ ที่เป็นผู้ชายที่นำพาคุณนกนะมาสู่ประเทศสวีเดนทำให้คุณนกมีชีวิตใหม่นะคะ คุณนกก็ไม่ประสบผลสำเร็จอีก แล้วหนักยิ่งกว่านั้นนะคะ คุณนกต้องต่อสู้ต่อสู้ชีวิตตามลำพังนะคะ หลังจากที่แยกย้ายจากสามี อดีตสามีที่เป็นชาวฝรั่งนะคะ คุณนกต้องเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ประสบปัญหาไม่มีเงินเลยนะคะ ที่แยกทางกับอดีตสามีไม่มีเงินติดตัวเลย ไม่มีงานทำต้องมาอาศัยเพื่อนนะคะ กว่าจะผ่านพ้นมรสุม กว่าจะมานั่งมายืนณจุดๆนี้ คุณนกเจอมรสุมมามากมายเลยนะคะ คุณนกก็ได้เล่าสู่กันฟังจากคลิปเก่าๆแล้วนะคะ คุณนกก็เปิดเผยชีวิตของคุณนกทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วเมื่อคุณนกประสบปัญหานะคะ คุณนกเจอกับมรสุมชีวิตมาก่อน คุณนกถึงเข้าใจนะคะ เข้าใจคนที่มีปัญหานะคะ คนที่ประสบกับปัญหานะคะ ทางด้านสังคมนะคะที่บีบคั้นนะคะ ความรู้สึกทุกทุกรอบทิศทางคุณนกเข้าใจทำไมคุณนกถึงเข้าใจครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะคะเนาะก็อ่าคุณนกก็บรรยายเลยเนาะคุณนกเข้าใจนะคะ ถึงว่าถึงจะมีพลัง เอฟ ซี ของคุณนกนะคะ พลัง เอฟ ซี ของคุณนกนี่จะแบ่งเป็น อาจจะแบ่งเป็นสามกลุ่มนะคะ กลุ่มแรกก็เทใจเลย เทใจ ไปกับคุณนกเลย กลุ่มที่สองอาจจะเข้ามารับชมรับฟังคุณนกไม่แสดงความคิดเห็นนะคะ แต่ก็ยังติดตามคุณนกเหมือนเดิม กลุ่มที่สามก็ไปอีกมุมหนึ่งที่ ไปตาม แรงกระแสของสังคมใช่ไหมคะอืมเนาะ อ่า <laughs> เอาละ พูดมาถึงตอนนี้นะคะก็แบ่งเป็นสามกลุ่มเนาะอืม ก็ กลุ่ม แรกก็อาจจะเข้าใจนะคะมีความเห็นอกเห็นใจนะคะกลุ่มที่สองก็ไม่แสดงความคิดเห็นใดๆนะคะกลุ่มที่สามนี่ก็ไปตามแรงกระแสแรงกระแสของสังคมสังคมไปยังไงก็ไปอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ ก็เป็นสิ่งที่น่าเห็นใจนะคะเห็นใจต่อครอบครัวนี้นะคะแล้วก็เห็นใจต่อ บุตรนะคะบุตร ก็พูดกันภาษาบ้านเราก็คือลูกเนาะเขาเติบโตเนาะ เป็นเป็นพูดแล้วก็เป็นวัยรุ่นแล้วนะคะเป็นหนุ่มแล้วนะคะ ลูกชายของนายช่างแล้วก็คุณไหแปลงผักเนาะอันนี้เราจะมาพูดถึงเสียงเพลง ช่วงนี้คุณนกก็ ก่อนที่จะเปิดการเล่าสู่กันฟังก่อนที่จะเปิดการพูดคุยกันเนาะคุณนกก็จะมีเสียงเพลง ก็จะใช้คำว่าโปรโมทก็ได้เนาะ ก็โปรโมทหลายๆเพลงเนาะแต่ในในคลิปนี้ก็โปรโมทเพลง ลุงพลรำพังเนาะก็เป็นเสียงเพลงที่ไพเราะเพราะพริ้งมากเป็นบทเพลงที่ ลุงพลได้บรรยายความรู้สึกออกมานะคะซึ่งเป็นความรู้สึกที่มัน เจ็บเนาะเจ็บปวด เจ็บปวดสุดแสนสาหัสที่ ถูกสังคมเนาะตาหน้า มัน คนเราเนาะพอได้รับ แรง กดดันหลายๆอย่าง มันก็จะออกมาทางเสียงเพลงแล้วก็ เสียงเพลงก็จะไพเราะมากๆเสียงเพลงก็จะมีทั้ง ไพเราะ ซึ้งเศร้า มันเป็นบทเพลงที่ เล่า เล่าเกี่ยวกับ ปัญหาที่เกิดขึ้นเนาะ เล่าถึงความรู้สึกที่ ได้รับผลกระทบ มันเป็นความรู้สึกที่โอ้โห คุณนกฟังแล้วคุณนกก็ <laughs> บางคุณนกเข้าไปอ่านคอมเมนต์เนาะบางคนน้ำตาไหลคือมันกั้นไม่อยู่เนาะแล้ว นายช่างของเราก็ได้ร้องเพลงเนาะ ได้อย่างไพเราะมากๆเลยนะ คุณนกนี่ได้ติดตามนายช่างร้องเพลงหลายเพลงเนาะ แต่เพลงนี้มันเป็นเพลงที่สุดยอดแล้ว ที่นายช่างบรรยายออกมาได้อย่างสุดซึ้งนะคะคุณนกเข้าใจนะคะแล้วคุณนกก็เห็นใจนะคะเห็นใจต่อครอบครัวนี้เนาะ ทุกๆท่านนะคะพลัง เอฟ ซี ของคุณนกแล้วก็พลัง เอฟ ซี ของ ป้าแตนชาแนลเนาะ เมื่อเข้ามาเนาะก็ต้อง มีความรู้สึกเหมือนคุณนกอยู่แล้วคุณนกคิดว่าเนาะ เราก็ ติดตามสถานการณ์มาตลอดเนาะเราเข้าใจเนาะ คือ สังคมบางครั้งก็ไม่ยุติธรรมเนาะ มันบีบคั้นต่อครอบครัวของนี้เกินครอบครัวนี้เกินไป ซึ่งคุณนกเองต้องใช้คำว่าเห็นใจจริงๆนะคะ ตลอดสามปีเต็มเนาะ และขณะนี้นะคะตอนนี้นะคะขณะที่คุณนกทำคลิปอยู่นี่ นายช่างเนาะแล้วก็ คุณนายแปลงผักของเราก็เก็บเนื้อเก็บตัวเนาะ นายช่างของเราก็เก็บเนื้อเก็บตัวเพื่อสยบทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เพราะว่าการที่เรา เป็นคนสาธารณชนนะคะถ้าเราจะเด่นดังมากเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ บุคคลบางกลุ่มนะคะที่ เขาเฝ้ามองเราอยู่ก็จะเกิดการคอมเมนต์หมั่นไส้เนาะ สังคมไทยเป็นอย่างนี้จริงๆนะคะ ใครที่จะเด่นจะดังเกินหน้าไม่ได้นะคะ ซึ่งลุงพลเขาก็ อยู่ของเขาดีๆนะคะนายช่างนะคะเขาก็อยู่ของเขาดีๆ เนาะเขาก็จะมีการตอบโต้บ้างนั่นนั่นก็คือ คือเขาไม่ไหวแล้วจริงๆเนาะเพราะว่า บางท่านบางบุคคลก็กระหน่ำกระหน่ำซ้ำเติมกันจริงๆนะคะชนิดที่ว่า ไม่ไว้หน้าเลยนะคะไม่ให้เกียรติกันเลยนะคะ แล้วก็การที่ใช้คำพูดนะคะบางครั้งมันก็ รุนแรงเกินที่จะ รับได้เกินที่จะทนไหวเนาะเมื่อออกมาตอบโต้แล้วก็หาว่า ยิงยะโส จองหองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะสังคมไทย ช่าง ไม่ยืนอยู่บนพื้นของความจริง ไม่ได้ยืนอยู่บนพื้นของความถูกต้องนะคะ มันเหลื่อมล้ำนะคะเนาะ นายช่างแล้วก็คุณนายแปลงผักก็แค่บุคคลธรรมดา และจะอะไรกันนักหนานะคะ หรือว่า คำว่าแพ้ไม่เป็นทำให้ เป็นถึงทุกวันนี้นะคะ คุณนกก็คลิปนี้นะคะคุณนกอยากจะอยากจะสบายสบายให้กับทุกท่านนะคะให้ทุกท่านนะคะที่ติดตามคุณนกอยู่ อินไปกับเสียงเพลงนะคะอันนี้เรามาพูดถึงเนื้อเพลงกันดีกว่า เนาะก็ คุณนกก็อยากจะ โปรโมทอ่าโปรโมทเพลงกันแล้วกันลุง ลุงพลรำพันไม่เฉพาะแต่ ลุงลุงพลรำพันอย่างเดียวนะคะวอนปู่ปาริจิตนะคะซึ่งอ่า cover version cover version โดย คุณนายแปลงผักนะคะแล้วก็บ่าวนุนะคะอนุพงศ์นะคะซึ่ง ร้องเพลงวอนปู่ปาริจิตได้อย่างไพเราะเพราะพริ้งเหมือนกันพวกเรานะคะพลัง เอฟ ซี นะคะพลัง เอฟ ซี ของคุณนกนะคะแล้วก็พลัง เอฟ ซี ของป้าแตน Channel หรือว่ามนโอม Channel นะคะ ช่วยกันโปรโมทเพลงนะคะ เรามาช่วยกันดันเพลงนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเพลงอะไรก็ช่างนะคะที่เกี่ยวกับ นายช่างหรือว่า คุณนายแปลงผักนะคะ เรามาช่วยกันโปรโมทมาช่วยกันนะคะ ช่วยกันลุ้นช่วยกันฟังนะคะ ให้ยอดวิวปังเลยนะคะ ในให้ดังในช่อง YouTube นะคะ โดยเฉพาะลุงพลรำพันนะคะ ซึ่งลุงพลได้ขับร้องได้อย่างสละสลวยได้อย่างไพเราะเพราะพริ้งนะคะ และมันเป็นเนื้อร้องนะคะ ที่มันกัดกินความรู้สึกนะคะ ของทุกท่านที่ได้ฟังนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อร้องที่มันกลั่นออกมาจากความรู้สึกของลุงพล ซึ่งมันตรงกับชีวิตของนายช่างของเรานะคะว่า มันจริงๆเนาะก็เรามาช่วยกันฟังช่วยกันลุ้นนะคะ อุดหนุนนะคะ เข้ามากดรับฟังกันได้นะคะ ไม่ว่าช่องไหนนะคะที่เปิดเพลงนี้ขึ้นมานะคะ วอนวอนปู่ปาริจิตที่ cover cover version โดยบ่าวนุนะคะ อนุพงศ์หรือจะ cover version โดยคุณนายแปลงผักนะคะ แล้วก็เพลงลุงพลรำพันนะคะ ไม่ว่าจะช่องไหนเปิดนะคะ ให้พวกเราเข้าไปช่วยกันฟังช่วยกันลุ้นนะคะ เอาให้มันดังเป็นพลุเลยในช่อง YouTube นะคะ พวกเราพลัง เอฟ ซี นะคะ เราต้องช่วยกันนะคะ อืม เนาะ มันไม่มีใครที่จะมาต่อต้านเราได้ เพราะว่านี่มันเป็นสิทธิส่วนบุคคล เป็นสิทธิที่เราแสดงออกนะคะ เป็นสิทธิที่เราจะเลือกรับฟังเพลงไหนๆก็ได้ ที่มันจริงก็กินใจของเรา แล้วเราฟังแล้วเรารู้สึกอินไปกับเพลง มีความรู้สึกรัก มีความรู้สึกเพลิดเพลิน ฟังแล้วรู้สึกไพเราะ เราก็ฟังไป เรามาฟังเพลงพลังบวกๆกันดีกว่า เพลงไหนที่เป็นพลังลบๆผลักออกไปจากชีวิตของเรา เรามาฟังเพลงวอนปู่ปาริจิต cover version โดยบ่าวนุอนุพงศ์หรือ cover version โดยคุณนายแปลงผัก แล้วก็เพลงลุงพลรำพังลำพันเรามาช่วยกันฟังนะคะคลิปคลิปนี้คุณเขาก็ก็ไม่มีสาระอะไรนะคะ จะมาพูดถึงเรื่องเพลงนะคะซึ่งเพลงมันก็มีหลายบทเพลงเนาะ เพลงรักเพลงเศร้า เพลงอกหักนะคะเพลงเสียดสีสังคม เพลงเสียดสีบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เราก็ไม่ต้องเข้าไปรับชมรับฟัง เรามาฟังแต่เพลงที่มีความหมายดีๆนะคะ ฟังแล้วมันสบายใจ <laughs> ฟังแล้วเราก็รู้สึกยิ้มแย้มแจ่มใส มีแต่พลังดีๆ พลังบวกๆเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ อย่างเพลงลุงพลรำพันนะคะ อาจจะเป็นเพลงเนื้อหาที่เศร้า แต่ก็มีความหมายที่ซึ้งกินใจนะคะ เป็นคำร้องบรรยายความรู้สึกของบุรุษท่านหนึ่งนะคะ ที่ได้รับผลกระทบนะคะ ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่ง เขาก็พยายาม ร้องออกมากันออกมาจากความรู้สึกถึงความเจ็บช้ำถึงความกดดันเนาะอืม ทุกท่านที่เข้ามาติดตามเนาะ ก็คงจะ เข้าใจนะคะถึงความรู้สึกของบุรุษท่านหนึ่งครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะคะที่ได้ผลกระทบนะคะจาก แรงเสียดสีของสังคมที่มารอบด้านเลยนะคะ ซึ่งคุณนกเอง ถ้าคุณนกเป็นบุรุษท่านนี้ คุณนกไม่ไม่ทราบว่าคุณนกจะรับได้หรือเปล่านะคะกับสถานการณ์แบบนี้นะคะ เนาะ คุณนกคิดว่าทุกๆท่านนะคะ F พลัง เอฟ ซี ของคุณนกพลัง เอฟ ซี ของป้าแตน Channel นะคะที่ติดตามรับชมรับฟังคุณนกอยู่ก็คงจะเข้าใจนะคะความรู้สึกนะคะของ ผลกระทบกระเทือน ของครอบครัวนี้นะคะที่ได้รับตลอดสามปีเต็มนะคะ ฉะนั้น หนทางที่เราจะช่วยได้นั่นก็คือ สิ่งไหนที่ มันเกี่ยวพันเกี่ยวโยงนะคะ กับ อ่าเนาะเรามาช่วยกันเนาะ ช่วยกันฟังบทเพลงนะคะ วอนปู่ปาริจิตช่วยกันฟังบทเพลงลุงพลรำพันหรืออีก หลายๆเพลงนะคะที่ลุงพลได้ขับร้องนะคะหรือผู้ที่เกี่ยวโยงนะคะที่อยู่ในวงของอ คุณนายแปลงผักแล้วก็ นายช่างของเรานะคะเราช่วยกันอุดหนุนนะคะด้วยการฟังเพลง นะคะเราช่วยกันได้นะคะพลัง เอฟ ซี นะคะ เนาะทั้งในและต่างประเทศนะคะ เรามาช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวครอบครัวนี้นะคะ เรามาร่วมกันฟังเพลงนะคะ ลุงพลรำพันซึ่งขับ ร้องโดย นายช่างนะคะแล้วก็ วอนปู่ปริจิตนะคะซึ่งขับร้องโดยบ่าวนุอนุพงศ์แล้วก็ คุณนายแปลงผักของเรานะคะเรามาช่วยกันฟังช่วยกันรุ้นนะคะให้ยอดวิวปังๆให้ดังในโลกโซเชียล <laughs> เนาะโอเค สำหรับคลิปนี้นะคะมันก็ไม่ไม่มีสาระอะไรก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องเพลงนะคะคุณนกก็ไม่ต้องการให้ พลัง เอฟ ซี ของคุณนกนะคะเครียดนะคะจากคลิปที่แล้วที่คุณนกได้ทำเนาะมันก็รู้สึกจะเครียดไปนิดนึงแต่ก็คลิปนี้ก็สบายสบายอาจตอนคลิปอาจจะเศร้าไปนิดนึงนะคะถึงจะเศร้านะคะเนื้อเพลงมันจะเศร้าแต่มันก็เป็นเนื้อเพลงที่ มีเนื้อหากินใจนะคะมันเพราะนะคะ มัน ซึ้ง เศร้าฟังแล้วน้ำตาซึมบางท่านก็อาจจะน้ำตา ร่วงเลยนะคะเพราะว่ามันกั้นไม่อยู่เพราะเพลงมันเศร้าจริงๆขนาดคุณนกฟังนี่คุณนกก็ยังโอ้โหเศร้าใจเนาะ เศร้าใจแบบอืม เศร้าใจสงสารเนาะสงสารที่ผู้ที่ อยู่ใน ในแวดวงนี้นะคะ ที่ได้ ได้ผลกระทบนะคะโดยเฉพาะ บุตรชายนะคะบุตรชายทั้งสองสองคนนะคะของ นายช่างแล้วก็ คุณนายแปลงผักนะคะนั่นก็คือน้องน้องน้ำมนต์กับน้องโอมนะคะน้องโอมใส่จะเป็นพี่นะคะน้ำมนต์อาจจะเป็นน้องนะคะคุณนกได้เห็นได้เห็น น้องสองคนนี้แวบๆนะน้องน้องโอมน่าจะเป็นพี่ก็เขาก็โตเป็นหนุ่มแล้วเนาะส่วนน้ำมนต์เขาก็เป็นวัยรุ่นละ เขาก็จะจะใกล้ชิดกับแม่หน่อยอันมาลำอะไรลำถวายปู่ปริจิตเนาะแต่น้องโอมนี่เขาโตเป็นหนุ่มแล้วเขาก็จะเก็บเนื้อเก็บตัวเนาะตามภาษาของวัยรุ่นเนาะ เนาะก็พวกเราก็มาช่วยกันลุ้นเนาะช่วยกันเชียร์ช่วยกันฟังเพลงเนาะเอาให้ปังๆแล้วให้ให้ดังในโลกโซเชียลดังในช่อง YouTube เลยนะคะ พวกเราต้อง ช่วยกันนะคะพลัง เอฟ ซี นะคะของคุณนกแล้วก็พลัง เอฟ ซี ของป้าแตน Channel นะคะหรือพลัง เอฟ ซี ของมนโอม Channel นะคะเรามาช่วยกันฟังเพลงนะคะอย่าลืมนะคะ ลุงพลรำพันวอนปู่ปริจิต สำหรับคลิปคลิปนี้นะคะคุณนกต้องขอขอบคุณทุกทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคุณนกนะคะจนจบคลิปนะคะเมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง Kanlayapha Madam ด้วยนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะคุณนกต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ โอเค
เสียงคำประนาม คือความเจ็บช้ำเมฆดำปกเข้ามาคลุม สิ้นแสงสว่าง มองทางมืดมิดสับสน คนชื่อลุงพล ตกเป็นจำเลยสังคม เสียงเพลงแว่วมา ความจริงในใจ น้ำตาตกใน ต่อใจลุงแตกสลา
ใจแตกสลาย
ย สังคมมืดมน ลุงพลทุกคนกล่าวหา ไร้ความเมตตา มองหาความยุติธรรม สวรรค์เบื้องบน ช่วยดลให้พ้นโทษทัน อาญาสวรรค์ ช่วยนำความยุติธรรม บาปกรรมดีชั่ว อยู่ที่ผลตัวกระทำ ท้องฟ้ามืดดำ
ไม่นานก็คงจางหาย
ไม่นานก็คง จางหา ย คงมีสักวัน ฟ้างามสดใส เอาความอับอาย ไปจากผู้ชายคนนี้ ไม่ได้ทำผิด มีแต่ความคิดหวังดี ลุงพลคนนี้
นั้นมีแต่ความจริงใจ
นั้นมี แต่ความจริงใจ สวรรค์เบื้องบน ช่วยดลให้พ้นโทษทัน
อาญาสวรรค์
อาญาสวรรค์ ช่วยนำความยุติธรรม บาปกรรมดีชั่ว อยู่ที่ผลตัวกระทำ ท้องฟ้ามืดดำไม่นานก็คง
ไม่นานก็คงจะหาย
จางหา ย คงมีสักวัน ฟ้างามสดใส เอาความอับอาย ไปจากผู้ชายคนนี้ ไม่ได้ทำผิด มีแต่ความคิดหวังดี ลุงพลคนนี้
นั้นมีแต่ความจริงใจ
นั้นมี แต่ความจริงใจ ชัยพลคนนี
คนนี้้
นั้นมีแต่ความจริงใจ